สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับจบลงไปแล้วนะ เกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ 3-0 โอ้ก็เป็นนัดสุดท้ายของ รุดฟานนิสเตลรอยนะครับนัดรุดของเราสถิติก็คือไร้พ่าย มันก็เป็นธรรมดานะของโค้ชชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ละคนนะ มันก็ฟอร์มดีทั้งนั้นนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นไล่ตั้งแต่แลนกิ๊กมานะโซชาตอนนี้เป็น ผู้จัดการทีมชั่วคราวแล้วก็มาถึงคนนี้รุดฟานนิสเตลรอยนะครับแต่เรา ก็จะไม่ได้เห็นรุดฟานนิสเตลรอยคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้ อาจจะสักพัก <laughs> มีโอกาสที่จะได้กลับมาหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ หลังจากที่แมนยูชนะ 3-0 นะครับมันก็จะมีประเด็น บางประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอเลฮันโดกานาโชนะหรือแม้กระทั่งอามัดเดียโลที่ มันเล่นดีแต่ทำไมเทนฮากไม่ส่งลง สักทีนะไม่ค่อยให้โอกาสนะ พอให้โอกาสแล้วก็มันก็เล่นดีตลอดนะ อามัดเดียโลนี่เล่นดีตลอดแล้วก็ เทนฮากให้โอกาสน้อยไปหน่อยนะผมว่าให้น้อยไปหน่อยนะครับผมน่าจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่รู้เป็นไรนะ เราอย่าไปพูดถึงอดีตเลยเรามาพูดถึง ปัจจุบันแล้วก็อนาคตดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องของกานาโชเนี่ย พอเขายิง ลูกที่ 3-0 ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ก็ต้องบอกว่าสวยมากลูกนี้สวยมากโอ้โห มันควรจะดีใจแบบสุดเหวี่ยงแต่ ทำไมกานาโชไม่ดีใจมันก็เป็นผลพวงจาก เกมที่ผ่านมานั่นแหละนะ มันเป็นผลพวงจากเกมที่ผ่านมา เขาก็เลยไม่ดีใจนะครับ แต่ สุดท้ายนะเราก็ส่วนตัวผมคิดว่าก็ต้องให้กานาโชเรียนรู้ไปว่ายังเด็กอยู่ อย่าไปคิดอะไรมากเรื่องกานาโชนะครับสำหรับแฟนบอลนะกานาโชก็อย่าคิดอะไรมากผมกลัวกานาโชแบบ มันจะปีอ่ะ เล่นดีอ่ะฟอร์มดีมันก็มีแค่ช่วงหลังๆบางจังหวะเนี่ยอาจจะช่วงทีมเล่นทีมฟอร์มตกด้วยนะแล้วเขาไปโชว์อะไรมากมันก็จะทำให้แบบ พอมันพลาดมา มันก็ทำให้แบบ โดนเป็นเป้านะ เนี่ยแทนที่คนที่จะเป็นเป้าเนี่ยเห็นไหม แรชฟอร์ดเนี่ย <laughs> เล่นไม่ดีก็ต้องโดนเปลี่ยนออกธรรมดาใช่ไหม รุดฟานนิสเตลรอยก็เปลี่ยนออกนะครับสำหรับมาคาเลฟอร์ดพอเล่นไม่ดีก็ต้องโดนเปลี่ยนธรรมดาอยู่แล้วนะแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเทนฮากมันจะดันใช้แรชฟอร์ดไปขนาดนี้ได้ยังไง บูโน่ยิง2บูโน่ยิง2ขอให้กลับมาไวๆนะครับเอ้าหลังจากนี้ reset ใหม่ ฟอร์มรุดฟานนิสเตอรอย 3-4 นัดที่แมนยูไร้พ่ายมาก็ต้อง reset นะอย่าไปคิดอะไรมากอโมริมเข้ามาจะมาในแท็กติกไหนยังไม่รู้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมาในเซนเตอร์แบ็ก3คนหรือเปล่า 3-4-3 แต่อโมริมเขาก็บอกแล้วนี่อโมริมเขาบอกแล้วว่า แมนยูไม่สามารถเล่นแบบสปอร์ติ้งได้จะเล่นแบบไหนก็ต้องมารอติดตามชมกันนะ ว่าจะเล่นแบบไหนแต่ คืนที่ผ่านมาสปอร์ติ้งลิสบอนโดนบาก้านำ 2-0 แล้วก็สปอร์ติ้งก็ยิง4ลูกรวดพลิกกลับมาชนะนะครับก็มีคืนพอสมควรแต่ มันก็คือลีกโปรตุเกส ลีกโปรตุเกสมันมาเทียบกับพรีเมียร์ลีกไม่ได้นะความเข้มข้นมันต่างกันนะครับ ถ้าถามว่าเกมนี้นะ ก็ ถ้าเป็นรุดฟานนิสเตอรอยคุมต่อความคิดเห็นผมนะก็อยากจะให้โอกาสนะครับไหนๆฤดูกาลนี้มัน เอาตรงๆเลยนะมันไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะก็ลองดูลองให้รุดฟานเนี่ยคุมไปต่อดูก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วอโมริมเขาก็ไม่อยากเอาจริงๆอ่ะอโมริมเขาก็ไม่อยากแบบ ไม่อยากทิ้งสปอร์ติ้งมากลางฤดูกาลด้วยใช่ไหม ถ้ามันเป็นแบบ what if นะ what if แบบผมก็อยากจะมองว่าให้อโมริมอยู่สปอร์ติ้งจนจบฤดูกาลแล้วก็ลองให้รุดเนี่ย คุมไปจนจบดิจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ยังว่าเนาะประสบการณ์มาต่างกันรุดฟานนิสเตอรอยถึงแม้ตอนเป็นนักเตะเนี่ยจะ ชื่อชั้นเนี่ยระดับโลกนะแต่ว่า พอมาเป็นโค้ชเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ชั่วโมงบินของเขาอะถ้าเทียบกับอาโมริมตอนนี้ที่มันจับต้องได้มากกว่านะมีแชมป์ลีกโปรตุเกสมาอย่างนี้เนี่ย ส่วนรุดฟานนิสเตอรอยตอนคุมลีกดัตช์ก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเปี้ยงป้างอะไรเอาเป็นรองเทนฮากด้วยอ่ะชื่อชั้นของรุดเนี่ย ในการคุมทีมในลีกฮอลแลนด์น่ะใช่ไหมล่ะ ก็ ต้องปรับดูนะแมนยูต้องปรับดูเลย ไล่มาเป็นตำแหน่งเนาะเรามาไล่เป็นตำแหน่งเดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อนผมไม่แน่ใจว่า <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าใครลงบ้าง <laughs> โอนาน่าก่อนผู้รักษาประตูวันนี้โอนาน่าเนี่ย พอ เราไม่มีเป้าที่ไปจับมองเขาแหละ เอาไปเอามาเนี่ย clean sheet เนี่ยเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกนะ clean sheet 5นะเป็น clean sheet 5เกมแล้วสำหรับโอนาน่านะ ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรผมเซอร์ไพรส์เลยแหละนะ แต่ด้วยค่าตัวด้วยอ่ะ ยังไง เกียรติของเขาที่แบบก่อนที่จะมาอยู่แมนยูนะก็ต้องบอกว่าอันนี้คือ ตามมาตรฐานนะครับมาไทเดลิสลิซันโดมาร์ติเนสนะก็ อยู่ในมาตรฐานนั่นแหละดาโลมาซาอุยโอ้โหเล่นดีนะครับมาซาอุยเล่นดีเลย คู่กองกลางตัวรับคาเซมิโร่อูกาเต้โอ้โห ผมไม่อยากจะคิดว่าไมนูกลับมาเนี่ย ก็คงมาคู่อูกาเต้มันคาร์ดมันไม่เหมือนกันนะคือคาเซมิโร่มีคาร์ดบอล อูกาเต้มีความดุดันการเข้าแย่งบอลเข้าสกัดบอลอย่างนี้นะมัน ผสมกันแล้วมัน ลงตัวนะมันคล้ายๆแบบอีริกเซนกับคาเซมิโร่ฤดูกาลก่อนหน้านี้ ที่ผ่านมานะแต่พอคาเซมิโร่เริ่มโรยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการพลังงานเข้ามาช่วยเขากลายเป็นอูกาเต้ทำได้ดีนะครับ ไมนูต้องเนี่ยเก็บเกี่ยวกับสองคนนี้นะ ต้อง อย่าให้เป็นแรชฟอร์ด2นะไมนูส่วนกลางลุกก็บูโน่นะเยี่ยมสุดยอดอามาเจโร่พูดไปแล้วเล่นดีมากนะครับส่วนแรชฟอร์ดเนี่ยออกทะเลนะแรชฟอร์ดฮอยลุน <laughs> ก็ ดูต่อไปนะครับกานาโชอีกคนนึงกานาโชเนี่ยเขาผมว่าน่าจะเรียกความมั่นใจให้พอสมควรนะลูกยิงลูกปั่นโค้งๆเสียบสามเหลี่ยมลูกนี้นะ น่าจะเรียกความมั่นใจให้กานาโช ส่วนตัวสำรองอีก3คนจอห์นนี่อีแวนโอเคตามมาตรฐานนะครับผมโจซัวเซิร์กเซ่ เซิร์กเซ่นะคริสเตียนอิลิกเซนลงมาก็เวลา มี15นาทีมันก็ทำอะไร ไม่ค่อยได้นะเซิร์กเซ่นะครับรออยู่ให้กำลังใจเซิร์กเซ่อยู่ ยิงประตู ให้ได้ไม่ยิงหลายเกมแล้วนะยิงให้ได้เซิร์กเซ่แล้วก็ ผมว่าเซิร์กเซ่เนี่ย มันทับตำแหน่งกันไปหน่อยนะ เซิร์กซี่ฮอยลุนเซิร์กซี่อาจจะออกไปเล่นด้านข้างได้นะครับแต่พอด้านข้างมันก็ไปเจอกับพวกแรดฟอร์ดพวกกานาโชฝั่งนั้นก็อามัดนะมันก็ รอดูนะครับว่าอาโมริมจะใช้งาน นักเตะชุดนี้ยังไงนะครับเพราะว่าเข้ามาโอกาสที่จะซื้อตัวมกรานี่น้อยบอกเลยนะครับ ถ้าเป็น 3-4-3 ที่อาโมริมนำ ถ้าจะมาเล่นที่แมนยูจริงๆนะจากสปอร์ติ้งเนี่ย ปีกของแมนยูเนี่ยคือก็คงเป็นวิงแบ็กพวกดาโลพวกมาสลาอุยลูกชออะไรพวกนี้จะสามารถเล่นด้านข้างได้แต่พวกกานาโชและฟอร์ด อามัดเนี้ยต้องหุบเข้าในแล้ว ผมว่าด้วยสไตล์ด้วยสรีระ ของนักเตะ ของเรานะไม่ว่าจะเป็นกานาโชอามัดเนี่ยยากที่จะไปเล่นวิงแบ็กนะ ต้องมีพลังงานเยอะจริงๆนะครับผม ก็ เกมนี้ชนะก็โอเคแล้วนะ ส่วนวันนี้ก็ ไปก่อนแล้วกันผมจะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะครับช่วงนี้โอ้โหไม่ค่อยว่างเลยนะครับ คลิปในวันนี้ก็ ขอจบลงเท่านี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็ ขอให้ ในอนาคตต่อไปแมนยู ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไปแล้ว